สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ จอดอยู่ตาช่างเมืองพลนะครับ โอ้หนาวพี่น้องนะครับ จอดอยู่หน้าตาช่างนะครับ ก็คือ ล่างหนาล่างตาพี่น้องพักรถจะเข้ากัน นะครับ พักรถจากว่างจากเข้านะครับ เพราะว่า วิ่งมา ทั้งคืนแล้วนะครับ เพราะมันหนึ่งคืนหรอก ออกจากโรงงานตีห้าครับ เข้าไปตั้งแต่เที่ยง โอ้หนาวพี่น้อง เข้าไปตั้งแต่เที่ยงนะครับ ย่างหัววะนี่ ของพี่ก็ได้หรอก เข้าไปตั้งแต่เที่ยง โอ้ยวันหัวไอ้ลีดิ เข้าไปตั้งแต่เที่ยงนะครับออกมาตีห้า ได้ปูนนะพี่น้อง ครับผม <laughs> อ่าแน่นอนครับ ใหญ่ยาวคนเยอะ ท่อนะครับท่อกาดเดี๋ยวบุนี่ นี่ครับ ออกมาก็มาเจอ อ่า น้ำหนักขาดอีกนะครับ น้ำหนักขาด นี่ครับรถก็จะทยอยเข้าตาช่าง <laughs> ไปทางไหนน้อยนะ <laughs> ไปมหาสารคามครับ ไปทางไหน โอ้รถไอ้นั่นตัวนี้ไหม อ่านี่ก็สวยครับ เหล็กคอยเหล็กม้วน นะครับออกมามาเจอน้ำหนักขาดอีกอู้เสียงโบไหม แล้วฝั่งพุ่นทั้งที่กับงาม น้ำหนักขาด ได้เข้าไปเปลี่ยนอีกนะครับไปเติมไม่ใช่ไปเปลี่ยน ไปเติมปูนอีกนะครับ มาชั่งน้ำหนักขาด ขาดสองลูกขาดร้อยโลนะครับพวกเจ้าอยากรู้ว่าขาดข่อยเฮ็ดจังแหน่เดี๋ยวผมจะพาไปดู โอ้ยหนาวแต่วะ นั่น เห็นว่าครับสองลูก โอ้ยตกตกตกนี่เก็บตก นี่นะครับ <laughs> ไอ้อัน ไอ้คนขึ้นมาไหวเฮียนไปทัวร์เดี๋ยวมานะเอ้ยบ่ตกดอกกันดอกเอาไว้เท่านี้ล่ะบ่เปียกดอกบ่มีฝนดอกแต่ดอก นะครับเดี๋ยวขอลงก่อนครับ เอ้ย เกียบตกว่างั้นโอ้ ก็เลยเอาเอาเอาวางเขาจะให้ผมแกะผ้าใบอีกนะมันผมดูเวลาแล้วมัน มันสายแล้วนะครับ มันไอ้สีแกล้งเราไงผมก็เลยเอาวางแมงสั่นเลยแล้วก็เลยออกมาเลย ก็ได้อยู่นะครับสองถุงหนึ่งว่าไปอย่างเด็ก เพราะมันหนาฝนเนาะไปเขาพอเราละยางออมรถแล้ว เดี๋ยว ไปกันเลย หนาวหนาวหนาวขึ้นรถดีกว่าเฮ้ย แอร์ก็ไม่ได้เปิดนะครับท่านผู้ชม หนาว นี่ครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนรถแล้ว นะครับ ผมจะไป อ่า สิวางเนี่ยผมจะไปอันนี้ก่อน นะครับ ผมออกมา อ่าตีห้าเนาะตีห้า ออกจากโรงงานนะ ออกจากโรงงานตีห้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า เป็นอย่างก็ได้ออกซาเนี่ย ขนาด อ่า ได้ตั๋วปูนนะครับ ส่วนที่ได้ตั๋ว เข้าไปแกล้งตั๋วก็ไม่แกล้งตั๋วมาให้เรานะครับ ไอเนี่ย คนขายปูนก็ได้ ว่าแกล้งมาบอกเขาขึ้นไหนเขาได้ดื้อนี่แกล้งได้ดื้อ เลขตั๋วมากกับสองทุ่มนะครับ เมื่อคืนเนี่ย ได้เข้าไปได้ย่างแรกปูนอย่างแรกได้สี่ทุ่มครับ ถ้าสี่ทุ่มพอทนไม่มีปัญหานะครับ อย่างที่สองที่แหละที่นี่ สองร้อยกว่าลูกอะ นอนถ่าสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงคุณไหม รถสองคันหนึ่งไหมเป็นแต่เงืดว่าเจ้าอะ นอนรอใส่เอาอะ ตื่นขึ้นมาบัดใดกะ แต่มันกับบ่นอนมันก็หลับบ่สนิทดอกพี่น้องนะครับมันก็หลับหลับหลับตื่นตื่นแหละเขาก็ ลงมาเบิ่งน้ำเนาะ เลยกลายเป็นบ่ได้หลับได้นอนเลยนะครับ ต้องหันสิหลับเอานะครับผมเลยลงไปล้างหน้าล้างตา นะครับ เสื้อหน้าใส่ตาอย่างน้อยก่อน อย่างนี้เสื้อเป็นหูบซื่นขึ้นมาอย่างน้อยนะครับ ปลายทางก็กาฬสินธุ์ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ อ่ จะโมงเราเนี่ย แปดโมง ยี่สิบนาทีนะครับแปดโมงยี่สิบนาที อยู่ที่ตาช่างเมืองพลนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถเข้าศูนย์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปทำอะไรเดี๋ยวชมคลิปตอนต่อไปแล้วกันเดี๋ยวรอชมคลิปอ่าต่อไปนะครับ ผมเอารถเข้าศูนย์ซะก่อน เพราะว่ารถรถผมนี่ มันทุกปีนะครับผมจะอ่าแบบ ซ่อมบำรุงแบบชุดใหญ่ก็คือปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งนะครับ ลอกอะวาสีเฮ็ด อ่าไปนี่แหละถ้าไม่มีงานก็น่าจะได้ทำนะครับพวกจระบีล้อนะครับจะได้พ่นสีกระทะสักทีนะครับ ยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับท่านผู้ชมยังอ่า คิดฮอดคิดถึงอยู่คือเก่านะครับมันมีหลายเรื่องหลายราวให้ปวดหัวนะครับ สำหรับทางกรุงเทพนะครับทางกรุงเทพก็จะ เห็นอ่ารถคันเบอร์เก้าก็ทักทายได้เด้ออยู่พุ่น เขาเจ้าขายไปแล้วพี่น้อง นะครับ พูดแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วเนาะ <laughs> ว่าผมเครียดเรื่องยัง แต่ของผม ไม่ได้ขายนะครับ ยังไม่ได้ขายนะครับ ไม่ได้ขาย <laughs> ขายพอขายผมก็บ่รู้แล้วครับมันเป็นรถผม อันเพิ่นสิขายเพิ่นก็ขายก็ล่ะพี่น้องนะครับเพิ่นบ่ขายผมก็ขับอยู่จั่งซี้ล่ะ นะครับ ก็จะมีหลายคนที่จะได้ตกงานอยู่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีใครบ้างว่าอยากบอกแห้งพี่น้องนะครับ ก็ รู้แต่ช่องเราแล้วกันนะครับผู้ใดเบิ้งก็ สิพอสิฮู้จักอยู่นะครับผู้ใดติดตามมานะครับ คันแรกที่ออกไปก็คือของเสียนุนะครับเบอร์สิบแปด เสียนุขายคันแรกเลย นะครับคันที่สองก็ตามมาก็เบอร์เก้านะครับ เป็นสองแล้วนะครับเศรษฐกิจมันแย่ครับผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะให้มันดีขึ้นเนาะ ว่าผมว่า ทำหน้าที่ของตัวเองนี่แล้วนะครับ เป็นลูกน้องก็ทำหน้าที่ของลูกน้องนี่แหละครับ ถ้าแกบอกไม่ไหวก็ถ้าไม่ไหวก็แล้วแต่เพิ่นแล้วรถเพิ่นเนาะ ว่ามันรถผมเนาะ ว่าเนี่ยดอก หาได้ไปล่องสายตู้ หรือว่าไปขับอยู่ไหนผมยังไม่รู้ที่จะไปเลยนะครับถ้า ถ้าเพิ่นขายรถผมอ่ะ ผมยังไม่รู้ว่าจะไปขับอยู่ที่ไหนเลยนะครับ ไปขับรถดำหน่อยอยู่บ้านวะ รถดำมันก็มีคนขับแล้วนะครับ ไปนี่ก็ไปแย่งกันซื้อๆนะครับไปแย่งกันขับกับพ่อผมไม่เฉยนะครับ นอกจากผมจะอ่า กลับไปแต่แต่ว่ามัน มันก็มีหลายอย่างให้ทำอยู่ครับถ้าถ้าถ้าอยู่บ้านนะ ผมไป อ่า ขับอยู่บ้านพอผมกับเพิ่นกับมีเวียกเฮ็ดอย่างอื่นของเพิ่นนึกเข้าเลยนะครับ แต่ว่าหลายคนหลายหามันมันมันสิได้ไวๆนะพี่น้องได้เบิดหนี้เบิดสิน ครับโอ้หลุมหลายแล้ววะ สิได้เบิดหนี้เบิดสินไวๆนะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งอะไรผมบอกเถอะคันแม่นนั่นก็ได้ ขอร้องละ ให้ผมได้อีกจักสองสามอย่างก่อนนะครับผมยังมีความฝันอยู่นะครับ ทุกคนมีความฝันหมดแล้ววะ เนาะคลิปนี้ก็มาบ่นเล็กๆน้อยๆครับ อ่า ท่านผู้ชม ที่ติดตามผมอยู่ผมขอถามหน่อยว่า อ่า เครื่องฮีโน่นะครับเครื่องฮีโน่ เค โอ เจ็ด ซี อ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าเนี่ย กับ เค โอ เจ็ด อี เนี่ยสองร้อยสิบแรงม้าเนี่ยเครื่องห้าสูบเหมือนกันเนี่ย อันไหนมันจะดีกว่ากัน ถ้าเขาเอามาแลนดินนะ ผมกลัว เค โอ เจ็ด อี อ่ะความมันเร็วสองร้อยสิบผมกลัวมันสู้ทรายไม่ได้วะ มันฝุ่นเยอะ ถ้าเป็น เจ็ด อี มันเป็นเครื่องธรรมดามันไม่มีเทอร์โบ เนี่ยผมคิดอยู่นี่แหละ แต่ว่า เค โอ เจ็ด อี อ่ะสองร้อยสิบเนี่ย มันเครื่องมันใหญ่ ราคามันโดนใจไหมพี่น้องนะครับ ราคาโดนใจมากท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็ได้ ได้หัวเมกาด้วยหัวรุ่นเดียวกันกับของผมนะหัวซีรีส์ป่ะเขาเอิ้น นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นอ่า เค โอ เจ็ด ซี ธรรมดานะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรง ราคามันก็โดนอยู่แต่เครื่องมันน้อยนะครับเครื่องมันเล็กไอ้นั่นมันได้เครื่องใหญ่เนี่ย ราคาก็ไม่เกินกันเยอะเนาะ นี่แหละครับ ผมกำลังศึกษาอยู่ เดี๋ยวถ้าวันไหนผมเอานี่ผมจะไปหาเสี่ยท็อปนั่นแหละ นี่เสี่ยท็อปพาไปซื้อคุณดิ <laughs> ว่าถ้าตอนนี้ว่าท่านมีเงินครับ คัน ยังได้เห็นงานอีกจัก ห้าปีนี่ได้แท้ๆนะครับบอกเลยอีกห้าปีได้แท้อีกแค่รถอ่ะอีกคันหนึ่งอ่ะ นะครับ โอ้ รถเรียนบ่ออกพี่น้องนะครับไปขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าฝากกดติดตามช่องตั้มลงล้อดั้มซิ่งน้ำในเด้อพี่น้องนะครับ ช่องอื่นเพิ่นแซงไว้หลายแล้ว <laughs> ของเจ้าของยังอยู่ต่อเก่าอยู่นะครับ เงินกันรายได้กันลดลงลดลง เออ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ปกติสี่เดือนสิได้อยู่ อันนี้คือสิบ่คือล่ะ จากสี่สิบเหรียญเดี๋ยวนี้เหลืออยู่เท่าไหร่อะ ยี่สิบเหรียญโอ้ตาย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 สันดอก บ่ได้ฮอดค่าเน็ต เงินหลายนะครับคลิปปล่อยคือมาสิเนาะคันนี้เนาะอีพ่อเอ้ย ความมักง่ายเฮ็ดให้เฮาสบาย <laughs> ความขี้คร้านเฮ็ดให้เฮาสบายคือสโลแกนผมครับ <laughs> ว่าว่าว่าคือยางออกมากลางถนนนั่นกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ